เกษียณอายุราชการมันเป็นสัจธรรมของชีวิต ที่ข้าราชการไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ แต่การที่ข้าราชการคนหนึ่ง สามารถดำรงตนไปจนถึงการเกษียณอายุราชการ ไม่ใช่เรื่องธรรมดา
แต่พวกหนูยังต้องเหนื่อยอีกนาน ยังไงหนูก็ขอไปให้พี่เป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วย
แล้วกลับมาเยี่ยมพวกเราชาวโพมาบ้างนะครับ
ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง รักผมมามากๆนะคะ
ชีวิตที่ผ่านพ้น มีลบและมีเพิ่ม ขอเพียงให้เหมือนเดิม กำลังใจ
และหวังว่าคงเอาประสบการณ์ต่างๆถ่ายทอดกับคนรุ่นใหม่ ที่ จะก้าวมาอยู่ในพรหมานุสรณ์และหวังว่าพวกเราทุกคนคงไม่ลืมพรหมานุสรณ์และอีกไม่นานผมก็คงตามพวกเราไป
มีแรงนะคะ แข็งแรงแข็งแรงค่ะ ถึงจะเกษียณไปแล้วก็ให้มีสุขภาพที่ดีค่ะ
เช่นกันค่ะขอให้แข็งมี
แรงไม่มี ชอบไหมนะ
ขอให้สุขภาพดีนะครับ
ขอให้หลวงพ่อปากแก้วโปรดช่วยคุ้มครองให้คุณครูเกษียณทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ตลอดกาลนานค่ะ
วันนี้เนี่ยมันเป็นวันของเขา อีกไม่นานมันก็เป็นวันของเราบ้าง
คุณเกษียณแล้วขอให้พี่คุณจงมีความสุขไปทำไร่อย่างมีความสุขเลยนะพี่คุณนะ
พูดไม่ออกครับ ขอให้โชคดีนะครับ แล้วก็ คิดถึงรัก อาจารย์พี่ๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ
พี่เขาโชคดีนะ จะต้องคิดถึงพี่เขาตลอดไปแน่เลย พี่เขาใจดีทุกคนเลย
ครับยินดีด้วยนะครับกับอาจารย์ที่เกษียณนะครับ
ก็อยากให้พี่เขามีความสุข มีความสุขกับการปลูกต้นไม้ทำไร่ทำสวน ตลอดไปนะครับ โชคดีนะครับพี่
ขอให้พี่ๆประสบความสำเร็จในบั้นปลายของชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
นะขอให้มีความสุขมากๆนะชีวิตหลังเกษียณ
ก็ขอให้พี่ๆทุกคน มีสุขภาพพลานามัยที่ดีนะคะ และเป็น มิ่งฝันของน้องๆที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่โรงเรียนพรหมานุสรณ์ทุกๆคนค่ะ
แบบอย่างที่ดีของพี่น้องคนนี้จะเดินตามต่อไปค่ะ
แล้วเจอกันที่เราเคยเจอกัน ที่เราเคยเจอกัน ที่เราเคยเจอกัน
ดีใจด้วยที่เกษียณแล้วก็อย่าลืมมาเยี่ยมห้องสมุดบ้างนะคะ
ขอให้พวกพี่ๆมีความสุขและมีสุขภาพที่ดี
น่าใจหาย แต่อย่างไรก็ดี อยากจะฝากบอกว่า ความผูกพันระหว่างคุณครู กับโรงเรียนพรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรี คงยังมีต่อไป อีกนานแสนนาน
ก็อาจมีเวลา ไม่นาน ที่อยู่กันลำพัง เพื่อรำลา และปล่อยให้แววตาของเราพูดกัน
แต่อยากให้เธอจำให้ดี อยู่กับเวลานี้ให้ยาวนาน เพื่อเก็บสิ่งดีๆที่มีให้แก่กัน
เก็บมันเอาไว้ ฝังลงในใจเพื่อจดจำความอบอุ่น เก็บมันเอาไว้ บันทึกทุกนาทีที่ผ่านไป ให้ยังคงอยู่ เมื่อเวลาที่สองเราห่างกันไป นั้น อยากให้เธอยังรู้สึกว่ามีฉัน ใกล้ๆเธอ ถ้าหากบนทางเดินของเธอ ได้ผ่านไปเจอมุมที่เงียบงัน จะบอกว่าเธอนั้น ไม่เคยเดียวดาย
ก็อยากให้เธอจำให้ดี ให้เก็บเวลานี้ไว้ในใจ ให้อยู่แทนความหมายว่าเรายังผูกพัน
เก็บมันเอาไว้ ฝังลงในใจเพื่อจดจำความอบอุ่น เก็บมันเอาไว้
เก็บเอาไว้
บันทึกทุกนาทีที่ผ่านไป ให้ยังคงอยู่ เมื่อเวลาที่สองเราห่างกันไป นั้น อยากให้เธอยังรู้สึกว่ามีฉัน ใกล้ๆเธอ ใกล้ๆเธอ
ไม่ไปไหนหรอกก็ยังมาเป็นครูเก่าเหมือนผมนี่แหละ